สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC Birds สุขสุขสุกคนเนอร์ยินดีต้อนรับขอสู้สองเส้นหน่อยเมื่อนี้อยู่ว่ะนะทุกคนเมื่อนี้สิพาทุกคนไปหาโนมัอีส่วนดังบ่าโนทุกคนอยู่ก่อไผ่นี่ทางด้านขานี้ก่อไผ่มันหล่มแต้ผัวน้องทุกคนเด็กเต่ข้าวน้ำถั่วมเดี๋ยวเขาสิมาหาเบืองฝนตกหลายมื่นเลยว่านโนมัยมันสิปุงวะน้องทุกคนบันไดทางใดอยู่เหงอน้องทุกคนทายอยู่เงินยูสารนี่เลยไปดำ ไปบิงอ่ะสบายดีนิตี้โอเคตายตยังมาแล้วทอิดบรไไปห้างไดพี่น้องนี่เขาเห็นหนอนทุกคนนี่นี่นี่้อมเห็นบ่นี่นีเห็นแล้วมกระด้างังไ่ได้หมไ่กรด้างยอง คนตกมากันทั้งไงซ้ำจีมือดะคนตุูกมาดูคนแ้ว่าถ้างัน้อนเอ้ตัอนหัดยระจอไม่ได้สิจอมสิจอม ก็ต๊ะกลงลุมถูกนี่มันจอค่ะดีทุกคนได้เล้วนอนนี่เดี๋ยวเขาชิมว่าห้าไปเบื่อหันอีอ้าปุุงมันอีก่อนวไปวปร่ายรำไปเนี่ยเมืคงตัวนี้จะเป็นลังบานท่าไหนนะทุกคน นี่กอลคาย,ย,ยอยู่ไหนเดี๋ยวเธอพูดอะไรแกงม,มาหาโนมัยกันทุกคนไหนนั่งนอนหนึ่งเป็นตะมีอีวอก,ก่อนแม่งของบบอบปงสักโอ้ยไม่เห็นมีเลยค่ะเหมออืองขวัญชีดอมมาใหม่เทียร์ก็ เดี๋ยวฮะสิลอกเอ่อเคลียใบตัวว่ามันแห้ง,งออกกระเทียอมันโปงน่งเนาะทุกคนใบใหม่มันปุกนี่ทุกคนท้นทาเวียนมาทางหลังเนาะกอไผ่มันสิลบมาเองสิมันสิลบมาทางหน้าครับบางสิเนาะเมื่อออกทางล่างก็อนจะขึ้นไปออกเจะจะสูบออกมายุุ่มที่จะถ่ายอยูุ่มผี่เออขอเห็นข็เสื่อมจะเนาะขั้นเห็นน้อยใหญ่เขาเรินสิมีนี่นี่นี่เมื่หนึ่งมีฮะซับเอาอยู่นี่ ไดโน่หนึ่งเพราะว่า,าคนแถวบ้านอยู่ขางเหื่นพี่ออพีอ่เอื้อดแล้วจะแล้วก็มาหาเนาะทุกคนลงเสาแล้วก็มาหาบดแล้วไปแกงนะเมือง่ะโอ้โมมนนอีอีไดโน่เดียวดิบอสเป็นอะไรเนาะเป็ะเลแกงอยู่เนานะทุกคนเรห็นอยู่ไดโน่นหนึ่งทุกคน นี่เห็นบ่นี่ยย่อฮะไม่โอ้ก็เนาะโอ้ยน้ำกะเห็นแล้วนอนที่สองนี่แหละก็ะน้องที่สามอ,อ,อ,อ้นนี้ทุกคนอาน้ำบาดมือแต่เดีวดยวเดีแลวสิมาเบิ่งกันเนาะงฮะสิพ่อได้แกงอยู่บ่ทุกคนเอ๊เอ๊ะเอ๊ะ,อะ ขขพขาบอกกอภัยมันหลบลงมาไอสินะตัวนี้มันเป็นใหม่แล้วตัวนี้ว่า <c oughs> ไรว่าไรเดี๋ยวเราเอาเชียมก่อนทุกคนดูสิห้าไปห้ามาเอาเห็นนอนแบบไงเนาะทุกคนนี่มันอยู่รุมนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วนอน,น,นอแบบไงแต่กระแนงมันอยู่นี่แต่กระนี้เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวสากหน่อยจะเอามาให้เบิรเด้อตัวนี้ใหญ่แห้งแบบเบิร์ดใส่เสียมก่อนว้าญ่อีรีผู้แกงเลยสำนีเอาเสียมไหมอ่ะรอใหญ่ต้องนอนอ่ะแมนกับอยู่หันนอนหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเอาไหลบอเดี๋ยวถามเบิ่งเด้อทุกคนว้าญ่แห้งอีรีขะไหล่สองนอนนี่ผู้ดีพ่อแกงเออพ่อพ่อหนี้ขาไหล่นอนไงหนึ่งมันอยู่ในผู้ทุกคนไหล่เดี๋ยวนอนหนึ่งไงอีกนอนหนึ่งนอนไงสำนีแหละนี่ไหลแล้ว กับน้องหน่อยเดียวค่ะทีอาชุนผู้หาทีครับวื้ได้แกงเล้วจ้าด้แกงแล้วควาอันนั้นมันชุกใยนะทุกคนเวอร์เวอร์นะทุกคน คิดว่าเขาเอาแล้วแล้แทะๆยังนีเนาะนี่นอนนีกัสิเมยนอนี่ญ่เลยนอนดสิเม์กเล็มเป็นด็เนาะเด็กมัวมันฮะเนาอยู่ไหนสิทุกคนอยู่นนอนหนึ่งเออสิอนม่ตี่นแต่ว่ามันย่สิเป็นโอแต่ว่าบท่านเกหรอนย อามือจุดบาทเบิเด์ูจนแรงพัไล่เดีล้วทุกคนตัวนี้งแฮะปอดนี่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 เอ้าใช้ปราไปใส่ซูนจุดหาน,นี่ทุกคนอสองนอเลยเพลทนอนใหญ่น,น้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ยที่นั่นที่นั่นเลยได้สองนอ ป๊าคิดว่าสิบไล่เดี๋ยวทุกคนมือน้องน้อยจะสวยเบิร์ทูว่าหามือจุกเข้าไปดินี่พอลมันอยู่ในอีเด้ได้พ่อแกงแล้วทุกคนเลยสองนอ,อแล้วเดี๋ยวหาแง้มมันอีกหน่อยหนึ่งไปเติมสักกันเนาะโู้แกงน้ำมันซุดซุดไปนี่ดไไนเดี๋ยวเขาสิมาแม่เบอรแถวดุมก่อนนะทุกคนได้อยู่นีนอนหนึ่งโอ้ยนี่สองดีสองนอนใหญ่นอนหนึ่งนอนหน่อยนอนหนึ่งอยู่นี่นอนใหญ่นอนอันหนึ่ง เฮ้ยเมืงง่อยใครบอกว,ว่าเมื่อยห้ามออกมานี่เมื่อยแห้งเลยทุกคนเวลาไปสื่อกินจะสีตอเข้าได้ดมันเมื่อยดีไรซามสีไรซามทีเดีกินนี่มืออนดบาดเบิดเพราะว่าน้ำมันเกาะปะเดี๋ยวมาไปยางหล่อแถวลุมกันนะทุกคนหลายแดดสองนอปุ่นทีแกงกินแรงด้วยต้องมาสีลุงอออย่างหนึ่งทุกคนได้ม,มาเคียวบอลจีบอลใหม่ใยใบยมันปกทุกคนเห็นนอหนึ่งอีกนี่เ็นบอยน,นี่ น่าจะเป็นนั่งดินเนี่ยนี่เห็นบ่อทุกคนนี่บอโนยยังอยู่ đ ด้นี่น้อ,น,น,น,อ,อ,อ,น,น,อนั่งดินบอใบพายใบพายมันบงังทุกคนเห็นบ่อเห็นบอ่อเห็บนบ่อน้อนั่งดินน้องทุกคนตัวนี้ปบอได้อยู่เห็นบอ่อดำนี่น าขุดตรงน,นี้เนาะดีได้ละรับเอาว้าวป้าว,ว,าวได้นอนนั่งดินเนาะทุกคนเพราะว่า,บา,บา,าใบใบไผ่เนาะแบบทุกคนเวลาฝนตกอีกย่างนี่ไปบถ้าตรงเคลียร์ใบไผ่ไม่ได้สินี่าค่เห็นนอนมันหล่นเนาะเพราะว่าใบไผ่มันปก่งไวมันเอาแล้วมันจีบปุ่มโอ้ยใช่ได้นอนนี้ ไปแกงนึ่งนะ,งะปะเดี๋ยวเราไปเคลียร์เบิ้องทางหนาอีกแล้วก็จังเมื่อยูุมนี่ก็จะเป็นน้องเลยทุกคนเมื่อคืนนี้ฝนตกพอดีหนาเต็มเบิร์นี่มาทุกคนนี่หลังจากข้าวปอกแล้วเด้วเอาสิมาจักเนาะนี่แกงนะึงเนาะเดี๋ยวเดีมาตัดเถอะอันนี้ส้มขกนะเนาะหวังวาน ครีแกงเสร็จแฉบเราใหม่ใม่เนาะพี่น้องเไปแไปแม่ไปวกอน้วมบางวันเนาะเดียวห้าจักมาใหม่เดียวห้าสบตุใบไปเวหาสไปตลาดเนาะทุกคนไปสื่อเฮดหลังกากสื่อพกระเย่ยานามะแกงไซเนาะทุกคนแล้วก็สื่อขวบของสเวมา ยตายน้ำได้ตายตายน้ำเด้ปใจมาเสียเด็เอ้ว้าดมันเสอกันยางอย่นี่แม่แม่พยศแม่แม่เสือมเมตัวเองนี่เดีบอกลายนึงทุกคนคิดบาสิบุลลายลายูดีแกงนะ น,น,นี่ซะเนาะวะอยากไม่มีค่ะเอางมือให้สร็จอ่ะจ้าได้แกงหนึ่งจ้าเดีย๋ยวเ้าสิม,มาตมไไุ๋มโน้หมวยไว้มาดิเราจะสิไปตลาดไปซื้อเฮดมาใส่แล้วก็ซื้ออันนนั้นมาใส่กล่องแกงแล้วุกคนเนี่ยน้องย่าหน้ามึงมนะป้าคิดว่าสิบบุหรี่า,ายนี่นี่คิดว่าสิห้าเล่นดินน่ะเดีย๋ยวว่าได้กินอยู่เดีย๋ยวสิตก๋มนี่ก็น,นอนรก มาทุกคนเอามาล่อตลาดแดงตลาดอยู่ขั้นแยกนอแบานซะหน่อยมาเสือเห็ดกับของแจงใส่น้องันม่เขาคล้ายตรงนี้น้อยอย่างเนาะเขาจะเฮ็ดขาวเด็กแปดเด็กเบื่อเขาเลยคล้ายเป็นผมโดะใส่ไหมไม่มีเห็ดบดเนาะเดี๋ยวขี่รออีกก้อนหมาดนึ่งจะทิ่งงงมาก ได้ขี่โลได้แจนดีดีะตลาดแดงนะทุกคนตลาดแดงมันขันแย่แถวคื้นห้างอย่างเงี้ยแถวจะประจักษ์เนาะแถวหันปลาขึ้นในแถววังโคมันจะบอลเดียวหันเด็กแจนกับปลาอันนี้จะเป็นขันแยอยู่บ้านไหนเพ่เอ้ยอยู่บ้านขันแยตลาดดีเพ่ถืออุ้มดาวเหรอโลเท่าไหร่คล้ายเป็นถุงถุงเท่าไหร่ฮะ ออนนะเนี่ยเนียเอาตัวนี้ได้อีบบนิได้ได้เขาเคร่องโลกเฮดขาวนะทุกคนอยากินเฮดจะเฮดพอนะแต่ว่ามันมันแพงนอนโลซัมเจนหาซื้ออันั้นด้ที่ห้ามแท้องเก่งแต่เขาจะแย่อันนี้อะให้รักันจไ้เตือไม่ได้ซ้ำเชียนหาโมกเนาะเขาจอยสิมา ้า้เครืองตลาดแดกอย่างนี้นะทุกคนซมำหมุงห่งบอกแต่เนี่ยทุกคนเคึงโลกเราไม่มีเงินเราจะแกงเสเหิตอันนี้ก็ได้ค่ะ,ะเสียพื้นกันเพราะว่ามันยังแพงอยงู่นะห็ดพอเนาะสูบเอาไว้กับราคาเลยนะทุกคนสามแสนหาสี่แสนค่ะหวลังจากมาันตลาดเด็เน,นะทุกคนมา่ก็บปรกกทินนะคะเก็บเอาพักขาอุ้ยยู่เหือนอันอน,าน,านพี่นนอะ อเพื่อนเชียงอีแม่เพราะทุกคนเคยเห็นมะหมากอันนี้มะม่วงหาวมะนาวหูวันนี้เขาเปนเตรแม่บอกฟองคือเป็นไรแต้อ๋อทุกคนเห็ดอุ้ยกินสมเนาะเห็ดสัวก,กินเหมนะือนหนาก่อนที่สิมากเก็บมากินเหมือนไอ้ข้าวไอ้ข้าวหลามอ่ะก่อนปพราผักขยะอุย้ยผักขยะป่ะผักขาผียานาพี่เนาะไปซื้อพวกนึงนี่ มาเล่นหน่อยนึงเก็บไปดื่มอีกได้พัะฟ้ามันจะจะอ่อนดิแล้วว่างเสาไฟฟ้าด้วยำแม่ธรรมศาสตร์เนาะทุกคนนี่เก็บไปกินกะตัมกับปุ่นมาได้อืมกินกับสมุมแทบเลยนี่เป๋ออกสมสมนี่ขักเลยมะม่วงโอ้มะม่วงหาวมะนาวโหจริงๆงนี่มังไม่สิแรงกว่านี้เนาะทุกคนมันบวทันสุกแห็งตัวน,นี้ นี่นะมามันจะเป็นอย่างแบบนีมม้นาอนทุกคนดีนดีเห็นปะาปทุกคนขอบใจนะแม่เท้าปั๊ดตอนนี้พ้อกับนักสิเกงนาะเอ้ยนะาย้นหน้าหลัจะต้มกระติกย้นหน้าเขาเบือสเสด็จลอยเลยจ้าแซ่บพี่น้นองเกงมใหม่ยังเล่น างคนก็มักหนำขุนบางค,คนก็มักหนำในะสเนาะสนนี่มักหนำใสนี่แก่ใสเห็ดขาวยกถ่าหมอเขาเบือ่อฝุกันแลน้วทุกคนตะทิ้นเอาไปกินกับมันได้เท่านี้ว่าพักงาเนี่ยเออพักขานี่ยที่ล้างบาตีมาล้างไม่พลาดมาตอนนี้ค่ะมันใจแเหรใส่หมอ้อสดประจาน ก็แล้วมันจะเข็มมันจะเข็ดเลยโคดรแม่วาอไปแกมือเดียวสุดแซ่พี่น้องแกง,งน้ำไม้ยำเท่มา้ไปแกงอื่น้ขึ้นยาบมงค้อะไรจะแกงเลยจ้าสุดๆน้ำไม้สุดๆอันนี้โอกไก่ก็จบล เสียบนะพี่น้องเดี๋ยวจิักโอ้ะน่เดี๋ยวน้ำพะยนั่นละรเนี่ยเ่ย์วิจิตรไปเร็วเร็ว่แล้เป็นหมดกั้นอ กระเด็นคี้โหดเด้อพี่น้องน่ากินมากค่ะแกงหน่อไม้สดนหน่อไม้ส่วนนางบานจ้ะกินจะได้กับบูเบืยนแกงน้ำม้เดี๋ยว <m> เขาถ่าตอนสุกกว่นี้มาบวัสดีทุกคนดีเด็ดนี้ผักแห้งก็ผักขาลงไป เสีเยบราไว้อยคัตอะไดือดขึัทั้งนี้แล้วก็คาดาจากเก่มกจะอร่อยอน่ากินบอกน่ากินมากดี๋ยาสีสีมากเกงแบบบรนบนเนาะพี่เนาะอ,อืมเสีบเลยแม่อืม คัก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 ,คก,คก,คกแกงออกใหม่ใหม่ๆเรื่อยจะสุดขนานแล้วพี่นอ้องมาเด้อผมเป็นพี่นอ้องข้างบาทที่บึงขีดเมื่อกี้น้ำกันเลยจ้าถูกเสพซะหน่อยเด้อไปตักไปป้ง มันกระเดือเนาะมาตักหนนะข่อยขาา่ามันข่อยข่าจับกล่องฝีมือคุณแม่ค่ะเสือมาเดินมาเดินมันกรเนเดอกเนาะเซ็บบอกเ็บมาผู้หีเลยนะไปเนาะ ตักมาเลยจ้าแม่พระเขาใส่ข้าใส่หน,นึ่บอกยาพระเขาก็เด้อกขาพีนาน่น้องิิปเลยจ้าที่สำกันเด้อพี่น้องคิปนี้เขากะเสีเอาไว้เสมีเด้อจะได้กระพาิพี่น้องก็ไลก็เสกก็สมุครใรที่สำคัญบนโฆษนาออนาเด้อพี่น้อ,นอง่เขาในงานิ้เข,ขนนาวว้เขอคุณนคลิปนะสบายดียดยบาย